อ้าว เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาฟาดบึ้มนำกันจ้าพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มกันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเด้อ โอ้ย ก็เป็นแนวเนาะ บ่มีแนวดีจักอย่างเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย <coughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เรากินไปได้หลายคำเติบแล้ว เนี่ย มันคือลืม มันคือจั่งบ่แผบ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  พี่น้องลืมกดกล้องนะฮะค่ะ พี่น้องมากินอย่าเพิ่งเบื่อเย้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ฝากฝังพี่น้องให้เด้อค่ะเด้อ คันว่าบ่มีเห็ดเก็บก็ได้พี่น้องจ๋า ก็บ่มีเห็ดเก็บนี่เย้าก็บ่มีรายได้หั่นล่ะค่ะ บ่มีรายได้อีหยังติพี่น้อง บ่มีคนเบิ่งคลิป <laughs> จ้าพี่น้อง มาค่ะพี่น้องป้องปายทุกบ้านทุกซองทุกประเทศ ทุกยุโรป ทุกไทย ทุกประเทศเลยเนาะค่ะ เบิดประเทศเฮาเนาะค่ะ มากินตำข้าวปุ้นใส่ปลาแซลมอนนำกันค่ะพี่น้อง ตำเกาเหลาข้าวปุ้นใส่ปลาแซลมอน โอ้ย กินได้เคิ่งนึงแล้วพี่น้อง เห็นบ่ จนแวบไปข้างหนึ่ง โลดลืมกดกล้องค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้อง เว้าหลายกะน้ำลายมันเหนียวเด้ ผักกินกับแม่นแครอทนะพี่น้อง ครับ อันเสียงฮ้องโกกโกกอยู่หั่นพี่น้องบ่ต้องไปตกใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเสียงเครื่องสูบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคอมพิวเตอร์ <laughs> โอ้โอ้ค่ะพี่น้อง ผักอันนี้ว่าสิเอาไว้ไปแกงอ่อม ผักใส่ หาเอาหมากเหลืองมันบ่มี ว่าสิมาลัดเลาะเอาในมาจักหน่อยหนึ่งเพื่อมันติด <laughs> พี่น้องมาค่ะ กินข้าวปุ้นยาวๆมันสิพี่น้องมันแซ่บ ปลาแซลมอน ครับโอ้โอ้ ลืมบอกเวลา <laughs> ฝากไป ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้แกงอยู่8 โมง มันละประมาณ8 โมงครึ่งพุ่นละพี่น้อง ค่อยสิแจ้ง มักพริกสเปน3หน่วยกับบ่เผ็ดได้ค่ะพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องฮะ ผักแครอทนี่บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง อย่ามาให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ผักแครอทอย่าบ่ได้ซื้อเนาะ ผักแครอท มันมีอยู่ในห้างห้างหนึ่งค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเป็นห้างใหญ่ อีดิค่าเนาะ เห็นพี่วีเราบอกว่าบ่มีเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะเนาะ ผักเนี่ย เพิ่นมีแบบให้กระต่าย แต่เพิ่นก็มีแบบให้คนกินเนาะ อัน มื้อนั้น เย้าไปเย้าได้อาหารสำเร็จมา กระปุกมันบุบ กระปุกมันบุบพี่น้องเขาเจ้าก็เอามาวางใส่ลังไว้ ผักที่มันเป็นลักษณะจังซี่ สีมันเป็นจังซี่แต่ข้างในมันดีได้ค่ะพี่น้องนี่ที่เย้ากินอยู่นี่ นี่ ที่เย้ากินอยู่นี่ นี่ค่ะ ข้างในมันดีค่ะพี่น้อง แล้วถึงได้บอกพี่น้องเนาะพี่น้องบางท่านกะว่าโอ๊ยไปเอาอยู่ เพิ่นด่าเนาะอัน Nongyao โชคดี ที่เพิ่นบ่ด่า บ่อันนี้เพิ่นจัดให้เลยค่ะพี่น้องเพิ่นจัดมาวางไว้อยู่หม่องทางออกแล้ว หม่องที่เฮาจ่ายเงินแล้วเนาะเฮาจ่ายเงินแล้วเพิ่นก็สิมีลังวางไว้ เนาะค่ะแล้วก็สิมีผัก ที่ว่าให้กระต่ายเขาเจ้าเอาถุงไว้ให้พร้อมเป็นถุงกระดาษ ผักที่มาให้กระต่ายน่ะพี่น้องผักงามๆค่ะ เย้าก็มาเลือกกินนำเด้อค่ะพี่น้องมาเลือกกินแล้วก็เอาให้กระต่ายนำเนาะพี่น้อง กินต่อ <laughs> กินต่อ อีหลีค่ะพี่น้องเนาะ หม่องเย้าอยู่มันมีค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้าสลาดแล้วเขาเจ้าไปเอาก่อน เจ้าไปสวยเย้าบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่าเย้าไปเย้าซื้อของหลาย พี่น้อง หาง่ายดีๆ ข้าวโพดกระป๋องที่เรากินเมื่อก่อนนั่นล่ะ มันบุ่ม กระปุกมันบุ่มเขาเจ้าก็เอา มาวางไว้คนเอา มื้อนี้มันเป็นแข็งๆ พอน้ำปลาร้าเยอะเบิด สงสัยจะได้หาโอกาสต้มน้ำปลาร้าละมื้อนี้โอ้สามีอยู่บ้านต้มยากแต่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเด้อ <laughs> เพราะว่าไอ้ตอนต้มมันเหม็นเด้อพี่น้อง แต่ว่าต้มแล้วแล้วบ่มีกลิ่นเด้อค่ะ น้ำปลาร้า บ่มีกลิ่นเหม็นเลย โอ้โอ้พี่น้องโอ้ คำใหญ่ๆ กรอบหวานดี นั่นก็ตอนพริกบันพี่น้องเลย นั่นก็ตอนพริกว่าตำเคี้ยบัน มันก็ตอนนี้เป็น พี่น้อง แซ่บปากเด้อพี่น้องเด้อ จ้างมัก เดี๋ยวค่อยมาเด้อมันดังแห้ง พี่น้อง แซ่บ แซ่บแฮง น่าจะกินอันนี้ต่อพี่น้อง เพราะว่าหัวแครอทซัวๆที่ยำแล้ว จะกินหัวแครอทต่อจ้ะ ว่ามันเบิดแล้ว <laughs> กินตำเบิดแล้ว ยังแต่ตอนของพี่ก็ตำเขียเกีย อย่าบ่กินตำเขียเกียค่ะพี่น้อง จ้ะ ยำก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งจ่มให้ยาวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญยาวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่มีคลิปใดก็สิเฮ็ดคลิปกินคือเก่าอะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็